สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 เรามาดูบรรยากาศภายในตำหนักปู่ใหญ่นะครับ ช่วงที่ลูกศิษย์กำลังรอ อาจารย์มาทำพิธีเบิกเนตรนะครับ
ได้เลยนะครับ
นี่ครับ
ยินดีต้อนรับเศรษฐีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ
อยู่นี่เศรษฐี <laughs> มีแต่เศรษฐี
ไม่งวดนี้ก็งวดหน้าเนาะ
ครับ
งวดนี้ครับเอางวดนี้บ่โอ้เอาพร้อมกันหมดเลยเนี่ย โอ้เมื่อกี้
รออาจารย์นะครับ
แบ่งกันเลยเนาะ สามใบแบ่งกันคนละใบไปแล้วเนาะ
รออาจารย์นอตตี้มานะครับ
เขาสารคามเขาเอาไปแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
นั่นอาจารย์มาแล้วนั่น
โอ้ยังไม่ได้ถ่ายเสื้อเลย เสื้อใส่เสื้อสีอะไร
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วเสื้อสีขาว
สีขาวนะครับวันนี้สีขาว
ยืนก็ได้
นึกว่าสิบ่มีคนมีคนอยู่ตัวนี่
อยู่นั่งนั่งก็ได้
ดีนะครับสวัสดี
มีคนอยู่ครับ เยอะมาก
ทายไปเด้อห้างวดนี้เขามีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
นี่ ดู นี่ครับ เยอะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังผมก็มีนะครับ
เปิดกระเป๋ารอแล้วบอก
เข้ามานั่งเลยครับ อันเข้ามานั่งเลยครับคุณลุงนั่งลุงครับ
เอามาหลังก็มานั่งเอาบุญรางวัลหน่อยไหม
เข้าไปนั่งในจะได้เห็นครับ
นั่งได้นั่งได้ไม่เป็นไร
ครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
อย่าหอนก่อน อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บางคนก็เคยมาแล้วเนาะเมื่อนี้กะที่จริง ว่าจะบ่ได้ลงเด้แต่ว่า ไอ้กุ้งเราบอกว่าพี่น้องหาหลายอยู่ ห่วยบอกเมียว่า สิไปพาไปเฮ็ดธุระนั่นไปกินผู้เดียวโลดเด้อเขานั่น เอาสิพาไปฮับลูกแล้วกิน KFC นะไปกินผู้เดียวโลดนั่น นากับบูดๆอยู่ดอกนะแต่ว่า เขาเลือกลูกศิษย์ก่อนนะครับ ก็เลยอาบน้ำไปแล้วผมกลับมาเลยนะครับ แต่ว่าในใจยุ่งยาหนาบูดได้จักบาทได้เนี่ย
เออ
มันเบิกไหลวะล่ะ เอาในใจครับเอาในใจกะงวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะครับเลขเขาหลุดเนาะงวดที่เก้านะครับผู้ใดเคยถือน้ำแน่อยู่นี่ผู้ใดเคยถือน้ำแน่
นี่
ครับติดตั้งแต่งวดไหนกว่าครับทั้งอ่ะตั้งแต่02มาเลย
คนถูกเยอะอยู่นะครับ นี่
แล้ว64 โอ้
นี่ โอ
แต่605ทั้งงวดแรกกว่าตัวนั้น
้ โอ
อุดร
ถูกหลายงวดเลยนะครับจากอุดร
อันนี้มหาสารคาม
ถ้าถูกตั้งแต่605ก็คืองวดที่1เราเลยงวดที่1เราก็คือ1กรกฎาคม605
นี่
3ตัวตรงแล้วเขาก็ย่าวมาเลยถ้านับเลขรูดใส่น้ำเขาก็จะย่าวมาหอดงวด446เนาะที่ดังที่สุดแล้วก็มางวดเมื่อกี้ที่ดังที่สุดอันทั่วประเทศแล้วก็0 ล้านเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยดีนะครับ
<laughs>
ศูนย์นี่หลีนะ
ศูนย์อีหลี
ศูนย์สิ้น นะครับศูนย์สิ้นเลย
นี่ศูนย์อีหลี
ก็เป็นงวดที่ผมอ่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจที่สุดปกติแล้วมีแต่ว่า500,000% งวดเมื่อกี้ก็ห่วย0 ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละ แม่เปิด TikTok บ่ได้เลยถึงด่าพ่อด่าแม่เต็มอยู่ ศูนย์พ่อมึงตีมานะ โอ้ยบ่กล้าฮอดไปตลาดตอนนี้นะครับแต่ว่า ก็สิมั่นใจนี่ก้อนที่ผมก็คือยังผมว่าแหละเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับใส่สติแล้วก็ใจถือตลอดกับว่าได้ที่มั่นใจคือว่ามันเข้ามา8งวดแล้ว งวดที่เก้าก็ห้อยสิบ่คักอยู่บอกเพราะว่างวดที่8เราให้4มาเนาะ มันออกทั้ง44ทั้ง446งวดที่เก้าผมเลยมั่นใจเลขวิ่งเพราะว่ามันไม่หลุดเลยตั้งแต่1กรกฎาคมมา บาทที่นี่จังไหนจัง0 ล้านเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยดีนะครับเอาดาตั้งแต่ผู้แรกมาผู้สุดท้าย <laughs> แต่ว่ากะถือว่าเป็นการคัดค้นครับจะให้เขาถือตลอดกะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ8งวดนี่ก็ถือว่าคักแล้วนะครับผู้ลังคนเขากะ1งวด2งวด3งวดเนาะเขาป่าไป8แต่ว่าที่ถือด้ากันย้อนว่า8งวดนี่เขาผู้ลังคนมาเห็นออกไม่เห็นงวดที่9นี่ละ กูใส่เลยบักอาจารย์น็อตนี่
อืม
มันกี่คักแถวอะ งวดที่9 ไหมครับเนี่ย
เห็นวันที่ 9
อาจารย์ออมสินถือน้ำทั้งบนทั้งล่างอยู่เลยค่ะ
ที่หัวบอกนะว่าได้ซื้อมาครับ
ออมสินแม่ถูกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้คัดออก
อืม
คือพ่อครับอาจารย์วะ
มีคนถูกเลยนะ
อาจารย์บอกแล้วอย่าคัดออก
อาจารย์บอกว่าไหนในคลิปอย่าตัดออกเด้อออกแล้วก็ให้ซื้ออีกเพราะเลขออกปุ๊บเสียดายได้ป่ะดินอนกับว่ารับ
มากเลย
แล้วเป็นเลขเป็นงวดที่เขาทรงไทยพร้อมแล้วก็แต่งวดนี้ก็เอาไหมครับเลขก็มีเขามีหลุด
อะไรเฮ
แต่ว่าเขาก็ถือว่าได้คัดคนมามือนี้ก็คือว่าจะได้อยู่ดอกเพราะว่าอย่างเขามาด้วยใจเลขบ่เขาเขาก็มาคือเก่า
ครั้งเดียวไม่เป็นไรเนาะ
ผู้ลังคนนี่บ่เขาปุ๊บเพิ่นด่าเลยเด้ เหมือนหลายครับบักอาจารย์หูขี่หูดาก กูแมวจังซี่นะครับเนาะ หนูมาอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่า มากอะแต่ว่าได้ยินที่อาจารย์บอกเนี่ยยาตัดออกเด้อ
คนเยอะมากนะครับเยอะถือว่าเยอะนะครับ
งวดว่าอาจารย์บอกอยู่เด้ยาตัดออกเด้อให้ไวก็ได้
ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือน
ยังไม่ตัดออกที
ช่วงงวดที่8
งวดนี้ไม่ตัดเอาเหมือนเรียบร้อยเลย
งวดวันที่1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
งวดหน้าต้องตัดแล้วล่ะ
แต่ว่า
มันก็คือว่าแหละครับเฮาก็
มางวดนี้ก็ถือว่าเยอะ
มันก็อั้นคักหลายแล้วก็ในเลข6ตัวบนเฮาบ่มีศูนย์เลย แล้วก็อีก2ตัวล่างร่วมกันเป็น8เลขมีทั้งหมด10ตัวเนาะรางวัลที่1 6ตัวแล้วก็2ตัวล่างก็ร่วมกันเป็นก็บ่มี6 8กับ0เฮาเลย ซึ่งบ่เคยเกิดขึ้นแต่ก็คือว่าแหละครับมันก็มีเขามีรู้ใส่วิจารณญาณเด้อพี่น้อง ได้ออมสินเนาะครับเนาะ40ครับ
สารคามได้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ปกติแล้วมันออกออมสินล่ะให้มันสิออกคือกันเลยเสียดายครับ
อืม สารคาม ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เห็นคลิปผมนั่งไห้อยู่เนาะ
สารคามเขาเล่นหวยออมสินเป็นเขาเลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
เสียใจหลายครับ แล้วก็งวดเมื่อกี้กดดันหลาย
อุดรเขาซื้อไม่เป็น
ไล่สดไปให้ไปเพราะว่าคนเมืองหลายล่ะกะ
โอเค
มันดังคือ
เขาเฮกันทั้งร้านหมด
ไอ้มาที่เมื่อกี้คนก็จะว่าได้หน่อยปานนี้เนาะคนก็สิกวดฮอดพุ่นเนาะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
รถจอดติดเต็มงวดนี้ก็กลับสู่ยุคปกติแล้ว มาที่นี่งวดนานี่นะครับเนาะกะ ผมก็ให้ตามชุดเก่า ซื้อหยังก็ได้16พฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีทุนนะเดี๋ยวบอกไปก่อนเลขนี้เขาไม่หลุดนะครับเด้อ เป็นแค่แนวทางว่าสั่นเดี๋ยวใน TikTok เขาที่ได้อีก0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้บ่เอาล้านเปอร์เซ็นต์เด้องวดนี้เอา500,000%นึกเอาล่ะครับก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ก็มี04มี07มี47แล้วก็มี08เลขที่ต่างไปก็คือเอา78ออกแล้วเอา47มาแทน3ตัวมี047กับ048ส่วนชุดที่กันก็คือ078เท่ากันไว้ก็ได้5มันย้อนหลังเฮา5เฮ็ดเส้นเฮานะงวดเมื่อกี้กูซื้อบักไลมันมาออกงวดนี้มันเคยเกิดขึ้นนะครับเขาก็ติดไว้แต่ว่ามากสุดก็จะเป็น4004แล้วก็0แค่500,000%พอส่วนเลขทูปก็จะบ่ปล่อยก่อนคืองวดนี้งวดนี้ติดเคสหลายปล่อยก่อนก็จะปล่อยวันที่15 3 ทุ่มพร้อมกันบ่มีไผได้ก่อนตอนนี้นะครับงวดก่อนร้อยปล่อยก่อน เรียบร้อยดี41ผมออก51ครับ ครับสุย แต่ว่าคือยังว่าล่ะ ที่เขาด่าน่ะก็คือย้อนว่าส่วนมากเขาไม่เห็นงวดที่เก่านะคืออย่างพี่เราเอาไว้เห็นงวดที่เก่างวดที่8นี่ก็ได้ยินอยู่แต่บ่คันเสือ งวดที่เก้ามานี่เฮ้ยใส่เต็มที่เลยเรียบร้อยดี แต่เพิ่นก็มาคือเก่าน่ะคือคนใจจริงคนใจถึงนะเพราะเขากล้าได้กล้าเสียเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะนะครับ
ตามตลอดอยู่ค่ะอาจารย์มันบ่เข้า
อ๋อนะครับเนาะเดี๋ยวปูกับเมตตาเฮาแล้วงวดนี้ผมว่าคนหน่อยลงก็คือว่าเขาจะได้เห็นว่าเลขออกปุ๊บโคดาผมน่ะคือคนที่มาแบบบ่ได้จริงใจมาแค่เอาเลขแม่นบ่ล่ะบ่ได้ก็จะด่าเพราะบ่เคยโทษดวงเจ้าของเลยดวงคือหยัง8งวดนี่เขาได้มาเจ้าของบ่เห็นในเวลา5 เดือนนี่เจ้าของมาเห็นงวดที่เก้านะครับแต่ว่าเขาเจ้าก็ได้คัดคนจังซั่นออกก็ดีแล้วล่ะบ่ให้คนจังซั่นถือก็ดีเด้เพราะว่าผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมก็บ่ดีใจเด้บางแน่คันบ่ได้แล้วก็ด่าเฮางวดนี้ก็จะเหลือหน่อยแล้วก็คิดว่าบ่น่าจะอั้นอยู่บ่
อันไม่เหลือละ
อั้นคือเก่าบ่ครับ โอ้ยเจ้ามืออันฝากไปทางกว้างเศร้าอันเถิน เลขว่าเขายังสิอันอยู่เนาะ คนด่าว่าอันก็บ่แห้งแล้วยังหลุดอีกอยู่เลขก็เลย โอ้ย ตอนแรกวางแผนลูกน้องเดี๋ยวเขาไปย่างตลาดเขาเท่เลยว่ะบ่กล้าไปแล้วตอนนี้ งวดก่อนเขาไปย่างตลาดนี่โอ้คนคือดิโอ้จานน็อตมาแล้วพองวดนี้รุดเข้าไปในตลาดนะ เขาเจียนซึกบักนี่ใส่
โอ้ยดู ถือใจไหล
ห้วยกับขึ้นพ่อคลิปจะพ้องนะ0,000,000%หมดแล้วโอ้ว่ะ ตำกันพ่อแม่ก็เจ้าวางนี่แหละก็ขี้คุยเกินนะไปเบิ้งคลิปของบักฮานี่คุยอีหลีต้านี่แต่ดอก ไปยังคือกล่าวว่าดิมันเข้ามา8 งวดนะงวดที่9ก็หาวแล้วว่ะจังไดก็ต้องได้ว่าสนอกกันกูฮักปานนี้วันนี้ มันใจจะของเกิน ตกมาตายซ้ำกำลังขี่มามันท่าลมซ้ำนะครับงวดนี้เก่าไหมทางงวดนี้ ผมคิดว่าโดยความ ที่เป็นผมกะคิดว่าจะท่วงขึ้นมาได้ครับท่วงขึ้นมาได้แหละครับคนเฮางวดนี้คนจะว่าตามหลายดอกคนจะตามแค่คนนี่ยังเชื่อมั่นอยู่ก็คิดว่าให้มาให้บอกปูไว้มาลางก่อนเลยนะฮะหลักศูนย์นี่ศูนย์ที่เอาโจจ้อเขานี่แหละแล้วก็ แห่เมื่อกี้ล่ำบนแห่ไก่โพดบอกว่าปูสนอก เดี๋ยวผมสิลากลำโพงมาคือเก่าเด้อปูเด้อ
ใกล้ๆลากลำโพงดีกว่า
ครับ เห็นบ่ งวดใดลากลำโพงมาแก้บนน่ะได้ตลอดงวดเมื่อกี้ลืมครับคนมันหลายคือ15 มื้อเมื่อกี้ผมรับแขกทุกมื้อเลยแล้วก็คนหลายบ่ได้มานั่งดีจังซี่เด้เพราะมันแย่กันเนาะมาเถื่อก่อนคนหลายบ่ครับ แย่กันนั่น จนนาทับเลยพอคนหลายๆจนผมเมื่อยเพราะถ่ายรูปนี่บ่แล้วจักเที่ย จนผมนั่งจังซี่ว่าผมปวดขาคนหลายๆเคาะนี่จนเคาะสิบ่ไหวเพราะว่าเมื่อยบัดนี้นี่คนหน่อยก็สำบาย มื้อนี้ก็ ที่จริงแต่ก็คันได้หามือพักได้อยู่เพราะคันได้ล่าอยู่2 เดือนแล้วลงมารับแขกบ่ได้หยุดเลย งานการนี่บ่ได้เฮ็ดดอกรับถิ่มหมดแล้ว มื้อนี้ก็หน้าบูดอยู่เด้อเมียนะ <laughs> จังกินเด้อล่ะเด้อ
ดอก พอดี
โอ้มาถ่าโดนบ่มีไผมาถ่าแตะเช้าเนี่ยครับนี่หรือว่ามาช่วงบ่ายโอ้นะครับเนาะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินกาแฟจน
มาตะเทียง
ไปถ่ายรูป
แต่ออกป้อมหลักกิโลเราก็มาแล้วผู้ใดจำเราได้เนี่ยนะผู้ใดเบิ่งครับ ไอ้ไปด่าเราเด้อย่ำเราให้บ่ถึง
โอ้ คนดังหลักกิโลครับคนดังหลักกิโลมาโอ้
ผู้ใดเบิ่งหลักกิโลแต่ว่าหลักกิโลเขาก็ปราบมาแล้วแม่นบ่ ผู้ลังคนนี่ปราบทุกสำนักเด้ปราบคือหยัง อาจารย์ไหนแม่นบ่แม่น้ำนึงแม่นแม่นไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ตาย เจ๊บ้องเบียร์ก็ตายสารแม่ฮันนี่ล่าสุดหลักกิโลบัดที่นี่เหลืออาจารย์นอตตี้ซื้อน้ำอาจารย์นอตตี้อาจารย์นอตตี้ก็ตาย นะครับเขาก็ต้องแก้ดวงก่อนผู้ลังคนนี่ดวงจะบ่ดีจะไปคัดหมู่พ่อพาหมู่ เห็นว่างวดได้ตัดออกมันถึงที่แม่งวดนี้กูเอาเหมือนเลยวะ กะให้เฮาไปขอขมากรรมบทขอขมากรรมอยู่ใน YouTube เราพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ให้สวดก่อนนอนกลับไปนี่ไปสวดเลย อาบน้ำกินข้าวแล้วสวดแล้วก็นอนเลยแล้วตื่นขึ้นพ่อเป็นหยังคือต้องสวดแล้วนอนเขาจะไม่ได้ก่อกรรมพอเขาตื่นมาหนึ่งดาลูกดาเต้าดาผัวนี่ก็เป็นบาปเป็นกรรมแล้วเด้ พอเขากัดกรรมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะมีดวงสมพงษ์กัน ดวงจะได้ balance ครับผมเนาะมันจะได้มีโชคมีลาภนะ